สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาแนะนำนะคะตัวแคมเปญนะคะ สร้างทีมเพื่อรับกำไรขายส่งนั่นเองนะคะ ในแคมเปญนี้นะง่ายๆเลยทุกคนคือแคมเปญนี้เนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยใช้ leverage power หรือว่าการใช้คานผ่อนแรงในการทำธุรกิจนั่นเองทุกคน ให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้นะคะก็คือวันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าให้เราเนี่ยนะคะเลือกนะระหว่างที่วันนี้เนี่ย เราถ้าถ้าเราสามารถมีเลือกเลือกโอกาสได้ทั้งหมดสองโอกาสนะ โอกาสแรกเนี่ยคือการที่เราเนี่ยได้เข้าไปเป็นเจ้าของร้านนะคะโชห่วยหนึ่งร้านนะหนึ่งร้าน และสามารถที่จะทำกำไรกับการขายสินค้าในร้านได้เนี่ยนะก็คือ เอาง่ายๆคือรับกำไรเต็มๆนะสมมติยกตัวอย่างเช่นสินค้านะคะได้รับกำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณเปิดร้านหนึ่งร้านปุ๊บแล้วเวลาคุณขายของได้หนึ่งชิ้น คุณก็ได้รับกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น คุณขายของได้ราคาหนึ่งร้อยบาท คุณก็ได้กำไรอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อชิ้น นะอันนี้คือร้านโชห่วยแต่ประเด็นคืออย่างนี้ทุกคนประเด็นคือคุณไม่สามารถที่จะปิดร้านได้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปิดร้านเนี่ยคุณอยากจะไปเที่ยวสักแบบสามสิบวันอย่างเงี้ยไปล่องเรือไปเที่ยวแบบเรือสำราญอะไรเงี้ยคุณอยากจะปิดร้านสักสามสิบวันไปเลยนะคุณไม่สามารถทำได้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปิดร้านเนี่ยรายได้ของคุณเนี่ยจะหายทันที กับอีกหนึ่งช้อยนะแต่แต่อันนี้คือคุณได้กำไรเยอะนะคุณได้กำไรต่อชิ้นเยอะนะ กับอีกอันหนึ่งทุกคนให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของ แฟรนไชส์นะแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อนะคะมีสาขาอยู่หมื่นสาขาทั่วไทยเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะคุณไม่ได้มีไม่ได้เป็นเจ้าของร้านเองแต่มีคนมาซื้อแฟรนไชส์กับคุณนะแล้วปรากฏคุณมีแฟรนไชส์เนี่ยอยู่หนึ่งหมื่นกว่าสาขาทั่วไทยเลย แล้วทุกครั้งที่คนเดินเข้าไปซื้อเนี่ยที่แฟรนไชส์ในสาขาไหนก็ตามแต่ คุณจะได้นะคะส่วนแบ่งกำไรหรือเรียกว่ากำไรขายส่งเนี่ยจากแฟรนไชส์ร้านร้านนั้นด้วยนะคะหนึ่งชิ้นอยู่ที่หนึ่งบาทแต่อันนี้เนี่ยคุณเปิดเองเนี่ยคุณได้ที่ชิ้นละสามสิบนะแต่อันนี้เนี่ยหนึ่งชิ้นที่ขายได้สมมุติคุณได้อยู่แค่ชิ้นละหนึ่งบาท แต่มีหมื่นสาขาทั่วไทยนะหมื่นสาขาทั่วไทยแล้วก็เปิดนะเปิดทุกวันด้วยนะเปิดทุกวันด้วยคำถามคือถ้าวันนี้คุณเลือกได้คุณจะเลือกเป็นเจ้าของร้านโชห่วยหนึ่งร้านหรือคุณจะเลือกเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อที่มีสาขาเนี่ยหนึ่งหมื่นกว่าสาขาทั่วไทย นั่นคือคำว่า leverage power ทุกคนมันคือการที่เราเนี่ยใช้คานผ่อนแรงถ้าวันนี้เนี่ยนะเราต้องทำงานตลอดชีวิตนะแล้วเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วสุดท้ายเนี่ย เราเอาง่ายๆคือทำงานตลอดชีวิตหกสิบแล้วเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง แล้วเราคิดว่าเราจะไปเที่ยวแต่เราไปเที่ยวไม่ไหวแล้วจริงไหมทุกคน แล้วบางทีทำงานมาหนักทั้งชีวิตเนี่ยพอหกสิบปุ๊บป่วยเจ็บป่วยปุ๊บเงินที่เก็บมาทั้งก้อนคือหมดไปกับค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ถูกไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยการใช้ leverage power เนี่ยคือการใช้คานผ่อนแรงเนี่ยหมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลาของเราในการทำงานแค่คนเดียว เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงของเราในการทำงานแค่คนเดียว แต่เราสามารถสร้างทรัพย์สินเพื่อให้ทรัพย์สินเนี่ยสามารถที่จะสร้างเงินให้เราแบบอัตโนมัติได้ นั่นคือการใช้ leverage power หรือว่าคานผ่อนแรง หรือเอาง่ายๆคือพูดง่ายๆมันคือ active income กับ passive income นั่นแหละทุกคน active income คือรายได้ที่วันนี้เราหยุดทำงานไม่ได้ หยุดทำเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือไม่ได้เงิน กับ passive income คือเรายิ่งสร้างทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ แล้วสร้าง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมคือเอาง่ายๆคือเมื่อเราสร้าง passive income ได้ปุ๊บเนี่ยที่แรก แล้วพอสร้างได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีเวลาเพิ่มขึ้นในการไปสร้างก้อนที่ สอง ก้อนที่ สาม และก้อนที่ สี่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างรายได้แบบที่ไม่มีเพดานรายได้จำกัดเนี่ยเราจะต้องสร้าง passive income เราจะต้องสร้างทรัพย์สินขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยในการสร้างทีมเนี่ยก็เหมือนการสร้างทรัพย์สินทุกคน การสร้างทรัพย์สินนะเพื่อให้ทรัพย์สินเนี่ยสามารถสร้างเงินให้เราได้ตลอดเวลาแม้ในเวลาที่เราไม่ได้ทำงานแล้วก็ตาม โอเคไหมคะ ซึ่งการสร้างทีมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เราจะเห็นแคมเปญทั้งหมดที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นเนี่ยนะคะอยู่ในหน้าเว็บนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งแคมเปญทั้งหมดที่เราได้สร้างขึ้นเนี่ยนะ การที่เราลงไปทำในแคมเปญนั้นเนี่ยมันก็คือเราเนี่ยสร้างเงินจากการขายเอง หรือว่าสร้างเงินจากกำไรขายปลีก หรือว่าลงไป action เองลงไปทำเองถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเริ่มต้นทำการสร้างทีมเนี่ยนะเมื่อคุณสร้างทีมปุ๊บเนี่ยนะทีมของคุณที่เข้ามาในแพลตฟอร์มของเราเช่นเดียวกัน ทีมของคุณที่เข้ามาทำแคมเปญแต่ละแคมเปญของเราเช่นเดียวกัน เมื่อเขาสามารถสร้างรายได้จากแคมเปญเนี่ยเข้าบ้านได้ เขาได้กำไรขายปลีก เขาได้กำไรจากการ action ของเขา เขาจะมีกำไรเยอะนะคะ แต่ว่าการที่คุณเนี่ยแนะนำคนเนี่ยเข้ามาเป็นทีมของคุณเนี่ยนะ คุณเชิญเขาเข้ามาผ่านลิงก์ของคุณ ให้เขาสามารถที่จะเข้ามาสมัครฟรี แล้วสามารถที่จะเข้ามาร่วมแคมเปญต่างๆ เหล่านี้ได้ เมื่อเขาสามารถสร้างรายได้ได้เกิดขึ้นในแคมเปญไหนก็ตามแต่ฟังดีนะ ไม่ว่าเขาจะสร้างรายได้ได้เกิดขึ้นในแคมเปญไหนก็ตามแต่นะ คุณสามารถที่จะได้รับในสิ่งที่เรียกว่ากำไรขายส่ง หรือเรียกว่าไมล์ด้วยนะทุกครั้งเลยที่ทีมของคุณสามารถสร้างรายได้ได้ ไม่ได้เป็นรายได้ที่หักไปจากรายได้ของเขา แต่เป็นกำไรอีกส่วนหนึ่งที่บริษัทเนี่ยมีการกำการกำไรขายส่งให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือการสร้างทีมนั่นเอง การสร้างทีมคือคิดง่ายๆค่ะวันนี้เนี่ยคุณสร้างคนเข้ามาเนี่ยนะสิบคนคุณแนะนำเนี่ยให้เขาเนี่ยเข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มได้ฟรี เข้ามาสร้างรายได้ได้ฟรีเลยแล้วแต่คุณชอบแคมเปญไหนคุณทำเลย พอเขาสร้างรายได้ได้เกิดขึ้นปุ๊บ คุณจะมีรายได้เกิดขึ้นเป็นส่วนแบ่งจากบริษัทไปด้วยนะคะจากเอาง่ายๆคือเขาสมมติอ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเป็นแคมเปญ Creo Lab แล้วกัน เขามีการขายของได้ เขาได้กำไรขายปลีกของเขาถูกไหมคะทีมของคุณที่คุณแนะนำเขาเข้ามาให้สมัครฟรีถูกปะ ทีนี้คุณจะได้ในสิ่งที่เรียกว่ากำไรขายส่งด้วยทุกชิ้นเลยที่เขาเนี่ยมีการขายได้เขาได้กำไรขายปลีกของเขานะไม่ได้ไปหักจากของเขานะแต่คุณจะได้กำไรขายส่งจากบริษัทด้วยนะคะหรือว่าแคมเปญตัวของนายหน้าจำนองขายฝากนะทีมของคุณเนี่ยมีการไปหางานเข้ามาได้และงานนั้นเนี่ยผ่านนะงานนั้นผ่านอนุมัตินะคะได้วงเงินนะคุณเขาได้กำไรค่าคอมมิชชั่นของเขาถูกไหมคะแต่คุณจะได้ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่ากำไรขายส่งและไมล์ด้วยนะคะซึ่งแต่ละแคมเปญเนี่ยก็จะได้รับกำไรขายส่งและไมล์เนี่ยไม่เท่ากันแต่เอาเป็นว่าคิดง่ายๆแบบนี้ทุกคนเพราะว่ากำไรแต่ละแต่จริงๆเราจะมีระบุไว้อย่างละเอียดนะว่าแต่ละตัวเนี่ยได้กำไรขายส่งเท่าไหร่ได้ไมล์เท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะคะให้มองภาพง่ายๆเป็นภาพรวมง่ายๆนะว่าการสร้างทีมของคุณเนี่ยเอาง่ายๆคือไม่ว่าของบางชิ้นเนี่ยอาจจะได้กำไรเยอะของบางชิ้นอาจจะได้กำไรขายส่งน้อย แต่คุณเนี่ยได้ทำการสร้างทีมปุ๊บแล้วคุณสามารถคุณได้ทำการสร้างทรัพย์สินของคุณขึ้นมาเรียบร้อยแล้วซึ่งหมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยที่คุณหยุดทำงานไปเนี่ยแต่ทีมของคุณยังมีการ active อยู่ นะทีมของคุณยังมียอดขายเกิดขึ้นอยู่นะคุณก็สามารถที่จะมีรายได้แบบ passive income ได้ นะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันสนใจในเรื่องของการสร้างทีมเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์มีวางแผนสร้างเงินล้านให้นะคะวางแผนงานสร้างเงินล้านกับ The Rich Online ให้นะคะในวันเสาร์จะมีทุกๆวันเสาร์เลยนะคะตอนหนึ่งทุ่มตรงนะทุกคนนะ เราสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าไปฟังได้โอเคไหมคะลงทะเบียนเพื่อเข้าไปฟังได้อาจารย์จะมีการวางแผนเอาง่ายๆคือในวันเสาร์เนี่ยมีคุยเรื่องของอะไรบ้างวันเสาร์เนี่ยจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยว่าให้เราเห็นภาพรวมของแพลตฟอร์มเนี่ย The Rich Online ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันคืออะไรแล้วมีอะไรที่เราสามารถเข้าไปสร้างรายได้ได้บ้างนะคะแยกมาเป็นกี่หมวดหมู่นะคะให้เห็นระบบชัดๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพรวมของระบบเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วจะมีการวางแผนงานให้ค่ะว่าถ้าวันนี้คุณสร้างทีมเนี่ยคุณสร้างแบบไหนคุณถึงจะสามารถไปแตะหลักล้านได้เร็วที่สุดนะทำเงินได้เร็วที่สุดในขณะที่เอาง่ายๆคือออกแรงน้อยที่สุดคือทำงานฉลาดนั่นแหละนะ work smart นะ work hard work smart ไปพร้อมกันเลยนะคะคุณจะสำเร็จได้เร็วมากๆจากการสร้างทีมนะคะดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะคะอ้อบอกก่อนวันเสาร์เนี่ยนะคะก็คือหนึ่งทุ่มตรงนะเข้าฟังฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอเคไหมคุณสามารถเข้าร่วมฟังได้ฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าฟังกับแอดมินได้เลยนะคะจะมีวันเสาร์ตอนหนึ่งทุ่มตรงสำหรับคนที่สนใจนะคะสามารถทักแชทไปที่ Line โอ เอ at the rich online ได้เลยนะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ code ด้านล่างนี้แล้วบอกแอดมินว่าอยากเข้าคลาสวันเสาร์ค่ะอ่าอยากเข้าคลาสวันเสาร์หรือว่าอาจจะบอกว่าอยากเข้าร่วมตัววางแผนเงินล้านกับอาจารย์เพร์ลในวันเสาร์ค่ะเดี๋ยวแอดมินนะคะจะทำการส่งลิงก์เชิญนะคะเพื่อให้คุณเนี่ยนะคะ เข้าห้องซูมห้องนั้นได้นั่นเองนะคะจะมีการพาเข้ากลุ่มก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือไปรอลิงก์ในห้องกลุ่มนั้นๆนะคะเพื่อที่จะเข้าเรียนในวันเสาร์ตอนหนึ่งทุ่มนั่นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ในการแนะนำแคมเปญในการสร้างทีมนะคะก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ